สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sam Behind DS นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะ คลิปนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทำ quest นะครับ quest ลับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ใน map Fishing Simulator นะครับ หรือการจำลองการตกปลานะครับ อันนี้เป็น quest ลับนะครับ ในเกาะเนี่ยครับ เกาะที่ผมอยู่ตอนนี้เรียกว่าเกาะลาวานะครับ ชื่อภาษาไทยเรียกกันง่ายๆก็เกาะลาวา เกาะลาวาจะมี2 quest นะครับ คือ quest รับเบ็ดลาวาคือเบ็ดตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไว้ทำคลิปรอบหน้านะครับ คลิปหน้าแล้วกัน แล้วก็ quest ที่2นะครับ คือ quest ซ่อมตู้เย็นนะครับ ก็คือให้หาอะไรพวกนี้นะ อะไรจะมี4ชิ้นนะครับ วิธีการรับ quest นะครับ ให้เราเดินตรงเข้ามาเลย เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตามเส้นทางนี้เลย เดินตามเส้นทางไป เราจะผ่านกระท่อมชายหาดไปนะครับ ขึ้นไป แล้วมันจะมีทางขึ้นนะครับ จะอยู่ข้างๆเขา ข้างๆเกาะภูเขา ข้างๆภูเขาลาวานะครับ ไปเราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตึ๊บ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  อ่ะวิ่งดีกว่า ตึ๊บ มันช้าไป เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับตึ๊ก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  เดินตามทางขึ้นไปเรื่อยๆครับ จน สุดทางเลยนะครับ อันนี้ ตึ๊ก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  อ่ะเดินไปอีกครับ ไกลนิดนึงนะครับทุกคน <laughs> โอเค ไกลแล้วครับเห็นอะไรแวบๆยังเดินต่อนะครับทุกคน เดินไปเรื่อยๆครับ <laughs> ไกลมาก โอเค เดินไปเรื่อยๆครับ เราจะพาเธอเดิน นี่ครับ เราจะเจอตู้นะเขียนว่าไอซ์นะครับ แล้วก็เราเจอ NPC นะครับ แล้วก็กดรับ quest เลย อันนี้ผมขออนุญาตส่ง เมื่อกี้รับ quest ไปแล้ว เราคุยเสร็จมันจะให้เราจะได้ quest ตรงนี้ขึ้นมานะครับ คือหาชิ้นส่วน4ชิ้นนะครับ วิธีการหาง่ายๆเลย ไปลงเกาะกัน ลงไปข้างล่างกันนะครับ ปึ๊บเราลงทางลัดกันดีกว่า จะได้ไวหน่อย เมื่อกี้ผมเผลอส่ง อะไรไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะบอกจุดนะครับที่อะไร drop นะครับ มา โอเคเมื่อเราลงมาถึงข้างล่างนะครับ เราให้เราไปเก็บอะไรชิ้นแรกนะครับตรงนี้นะ แต่ quest นี้นะครับต้องมีเบ็ดลาวาก่อนนะครับต้องมีเบ็ดลาวาตัวนี้ก่อนนะ มันทำได้ซึ่งหลายคนน่าจะรู้วิธีทำกันละ โอเคมาถึงนะครับให้เรามาเก็บอะไหล่ชิ้นแรกนะครับ จะอยู่บริเวณต้นไม้ตรงนี้นะ อะไหล่ชิ้นแรกจะอยู่บริเวณต้นไม้ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ชิ้นที่2นะครับให้เราเข้ามานี่ เดินเข้ามาครับตรงเข้ามาตรงเข้ามาตรงเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นไป ชิ้นที่2จะอยู่บริเวณกล่อง2อันนี้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เก็บ นี่เห็นไหมจะมีให้เก็บตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ดูใหม่เมื่อกี้เก็บมาแล้วนะ ได้ชิ้นหนึ่งละ โอเคครับ ที่ตรงนี้จะมีให้เก็บเพิ่มไหม ไม่มีให้เก็บตรงนี้ <laughs> มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ชิ้นหนึ่งจะอยู่บริเวณนี้ โอเคครับแล้วก็ชิ้นที่3เราจะต้องล่าจากปลาฉลามนะครับ อันนี้เขียนชื่อว่าอะไรอะ ชิ้นที่2โอเค ชิ้นที่3เราล่าจากปลาฉลามนะครับแล้วก็ชิ้นที่4เราต้องตกนี่นะครับปลาดาบลาวานะครับตกจากถ้ำเมื่อกี้นี้นะครับขึ้นมา1ตัว แล้วเราก็มาส่งให้กับ NPC บ้านนี้นะครับ นี่บ้านตรงนี้ ติดเสาไฟ ตึ๊บ yes กดชัวร์นะครับปึ้ง โอเคเราจะส่ง quest แล้วเราจะได้ชิ้นส่วนชิ้นที่3ไอชิ้นที่4มานะครับ พอเก็บครบทุกส่วนแล้วเราก็กลับไปหา NPC ตัวเดิมครับ เดินขึ้นเขาเหมือนเดิม <laughs> อุ้ยล่วง ตายเลย <laughs> ไปใหม่ทุกคนไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่ตายเลย ตกลาวาทีตายเลยครับ กลับไปใหม่กลับไปใหม่กัน Yes sir ป้ายเกาะลาวากันครับ ไปขึ้นเขาเหมือนเดิมครับ พยายามอย่าตกลาวานะครับ ไม่งั้นจะตายแบบเมื่อกี้นี้ <laughs> ตายตุ้มเลย เดินผิดชีวิตจบเลยนะครับ ตรงนี้ระวัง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  ระวังเดี๋ยวร่วงไปอีก <laughs> quest เบ็ดลาบออานะครับ สามารถไปดู stream นะครับ วันที่ 19 นะครับ ใช่ไหมเอ่ยแป๊บนึงนะครับ สักครู่นึงวันที่ 19 นะครับ19 กันยายนนะครับ ในช่อง Sam Behind DS บน YouTube นะครับ สามารถไปดูได้นะ stream นั้นผมจะมีไปทำเบ็ดลาวาอยู่นะครับทุกคน มันจะหัวร้อนหน่อยๆ <laughs> เพราะคลิปมันจะนานมากนะครับ กว่าจะได้แต่ละอันนะแต่ละ ไปแต่ละขั้นตอนนะครับ การทำเบ็ดลาวาค่อนข้างหัวร้อนมาก ระวังตกไม้ระวังตกไม้โอเค เดินไปต่อเดิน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 ต่อใกล้ถึงแล้วครับทุกคน นี่ถึงแล้ว คุยเลยเรียบร้อย quest complete นะครับ สิ่งที่ได้มา100เพชรแดงแล้วก็ 1,500 เหรียญทองนะครับ เรียบร้อยเสร็จ quest เรียบร้อย ใครอยากให้ทำ quest ไหนนะครับ หรือว่าเล่นแบบไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ หรือว่าใครสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นเดียวกันครับ ยังไงคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย